สวัสดีครับวันนี้ Runter Bike Shop นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมรถ ผู้ดีตีนแดนจาก เมือง อังกฤษนะฮะนั่นคือ Triumph Trident หกหกศูนย์นะครับผมเป็นรถ อ่า naked คลาสกลางรถสามสูบนะครับผม มาดูกันดีกว่าครับคันนี้เขาบอกว่าเป็นทรงแบบเขาเรียกนะ sport heritage จะต้องแบบคลาสสิกคลาสสิก heritage นิดนึงนะครับไฟน่าจะเป็นไฟกลมนะครับเรามาดู detail รอบคันกันเลยดีกว่านะครับคันนี้ก็จะมีของแต่งก็จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับสามารถปรับระยะได้นะครับกระจกปลายแฮนด์นะครับผม เหมาะกับตัวรถเนาะกลมๆ
ใช่ออกแนวคลาสสิกเลย
ใช่ครับไฟหน้านะครับสามารถปรับ ความแบบว่าอะไรนะ เคยนะ
เชิด
เชิดได้ฮะ
เชิดได้ก้มได้
อ่าแล้วแต่ท่านนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับโช้คหน้านะครับเป็นของโชว่าโรงงานนะครับผม เห็นไหม ติดมาเลยเป็นโชว่า ครับรถเครื่องสามสูบนะครับผม <coughs> ดู detail รอบคัน
ท่อเดิมๆนะครับคันนี้
เดิมๆนะครับเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็มี Spoon ยกท้ายหลังแต่งจาก Evotech นะครับผม
อี โอ เทค
นะครับตัวนี้เป็นท้ายเดิมนะครับนี่คือท้ายเดิมของ Triumph นะครับผมถ้าใครบางคนที่เคยดูก่อนหน้านี้เราจะมีอยู่อีกคันหนึ่งนะครับแต่คันนั้นไมล์น้อยนะครับแต่คันนี้มาดูอีกคันว่าไมล์จะน้อยเหมือนกันไหมนะครับคันนี้จะเป็นท้ายเดิมๆท้ายเขาก็จะโล่งๆมาแบบนี้เลยตูดมนๆ เบาะ เบาะเจล นั่งโคตรสบายดูดิ นิ่มๆ อืมนิ่มมากนะครับนั่งสบายแน่นอนครับ แล้วก็ดูครับ detail ฝั่งซ้ายนะครับผมรถค่อนข้างที่เป็นรถที่ service ง่ายนะผมว่ามันรถที่ดูแบบ service ง่ายมากเลยนะครับแล้วก็มีการลอยถังนะครับผมข้างบนนะครับตัวต้น R นะไอ้ไม่ใช่ต้น R ดิ Trident หกหกศูนย์นะครับผมมีโหมดมาให้สองโหมดนะครับจะมีโหมด rain นะครับไว้ขี่ตอนหน้าฝนนะครับผมเหมือนถนนเปียกแล้วก็โหมด road นะครับผมก็จะขี่ถนนแห้งครับแล้วก็สาม เขาบอกว่าถ้าไปเปิดในคู่มือมันนะครับผมของเขาก็จะบอกคุณสมบัติเยอะมาก
นี้ก็อ่านไม่จบ
ถูกต้องอ่านยังไงก็อ่านไม่จบ เปลี่ยนภาษาเอ่อมีตัววัดลมยาง quickshifter เสริมก็มีมีระบบวัดลมยางด้วยนะครับ
ก็อะไรนะปรับแสงหน้าจอ
ถูกต้อง
เยอะแยะมาก
ถูกต้องนะครับนี่ครับเหมือนจอยเกมเลยนี่ครับปรับตรงนี้นะ
นึกว่าจอยสติ๊ก
อืมมาดูดีกว่ารถปีสองพันยี่สิบเอ็ดลืมบอก ราคาเงินสดลืมบอกเลย
ราคาเงินสดเท่าไหร่ครับผม
เท่าไหร่นะ
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห
รถปียี่สิบเอ็ด
รถปียี่สิบเอ็ดนะ ลืมบอกราคาไว้ได้ยังไงเนี่ย แย่มาดูดีกว่ารถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแต่วิ่งมาแล้ว
หมื่นสี่
หมื่นสี่เอง
โอ้
วิ่งน้อยนะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีปีสองพันยี่สิบสามเข้าไปแล้วมาฟังเสียงกันดีกว่า รถสองสูบเฮ้ยสามสูบสองสูบ
สามสู้ท่อเดิม
ตามสไตล์ Triumph นะครับ ลืมบอก ต้องกำคาสตาร์ทนะครับโคตรคลาสสิกเลยอ่าเราให้ดู เมื่อกี้ยังไม่ได้เห็นใช่ไหมนี่ off run อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ติด ต้องกำคาสตาร์ทคลาสสิกยันรุ่นใหม่เอาดิ แถม ของแถมคืออะไรรู้ไหม คันเร่งไฟฟ้านะ เห็นไหมครับดูตรงนี้ไม่มีสายสลิงนะ เป็นสายไฟหมดเลยครับคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะ สุดยอดนะครับผมถ้าสนใจเจ้า ทอต้นไอ้ Trident Trident หกหกศูนย์คันนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับมาดูได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับเออเกือบลืมเกือบลืมเดี๋ยวเราดู detail ไอ้ไอ้นะ
Position
เออ position แม่งติดปาก position ในการนั่งนะครับ
บอกว่า
สูงร้อยหกสิบก็ขี่ได้
ได้สบายมาก
รถมันเตี้ยมากแล้วก็เบาด้วยนะครับรถเบามาก เป็นรถแบบสี่ naked ได้เลย นะครับดูผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ขาเต็มพื้น นะครับผมขาลงเต็มพื้นนะครับผมถ้า ผมว่าผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับผมถ้าสนใจนะครับ Trident หกศูนย์คันนี้นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาที่ร้าน Terbikeshop นะครับ หรือ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการออกรถได้เลยนะครับเบอร์ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของร้านเรากันด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับผม